สวัสดีค่ะ พบกันกับ Random ที่ เก้าสิบสอง นะคะ เลขสวยเลขงามนะคะ วันนี้เราก็จะใช้สองสำหรับนี้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีทักทายกันก่อนนะคะ กับผู้ชมผู้ฟังพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทั้งหลาย นะคะ ที่ติดตามช่อง Special Match Love by TWINFLAME และอีกช่องหนึ่ง Twin Flame Thailand สามหกเก้า นะคะ และขอบคุณนะคะ การสนับสนุนการกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจนะคะ Super Thanks สมัครสมาชิกนะ รวมไปถึงโอนค่าขนมด้วย มีเข้ามาด้วย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พรดีๆ คืนกลับไปกับทุกๆท่านร่ำรวยเงินทองนะคะ จะต้องการหรือไม่ก็ตามแต่ก็ขอให้โภคทรัพย์ในการเป็นมนุษย์ของคุณเจริญรุ่งเรืองนะคะ และรวมไปถึงการที่ติดต่อเข้ามา ฮีลลิ่ง ฮีลใจนะคะ ดูดวงส่วนตัว ดูพลังงานส่วนตัว หรือว่า ฮีลจิตวิญญาณกันส่วนตัวนะคะ ก็ตอนนี้ก็มีมาทุกวันเลยนะคะ จากแรกๆก็เพิ่งเริ่มต้นนะคะ เอาเป็นว่าเราเริ่มต้นตื่นรู้กันไปด้วยกัน เดี๋ยวจะทำคลิปประชาสัมพันธ์กิจกรรมแยกออกไปจากการดูดวงนะ พวกที่แบบว่าเราเปิดรับส่วนตัวราคายังไงเข้ากลุ่มยังไงมีคนถามมาเยอะนะคะ ก็กลัวว่าจะสับสน เดี๋ยวขออนุญาตหลังจากนี้เดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกออกไปหนึ่งคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำหัวข้อให้รู้ว่าเป็นคลิปแยกนะคะ เป็นคลิปประชาสัมพันธ์กิจกรรมของช่องนะคะ เพราะว่ามีคนถามเข้ามาขอบคุณมากๆที่ให้การไว้วางใจแล้วก็เชื่อถือเชื่อมั่นในตัวผู้อ่านขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งใจนะคะ แล้วก็พัฒนาช่องแล้วก็พัฒนาการ ทำให้คุณเนี่ยได้ตื่นรู้ไปด้วยกัน เราเติบโตไปด้วยกันแน่นอนนะคะ ไม่มีใครทิ้งใครแน่นอนก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะคะ โอเคมาเดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่า ในวันนี้ ขอเปลี่ยน wallpaper ก่อน ขอเปลี่ยน wallpaper ก่อนนะคะทุกคนทุกท่าน ศุกร์แล้วอะไร วันศุกร์แล้วอะไร วันศุกร์แล้ววันเสาร์ โอเค วันคู่มิตรวันเสาร์ก็คือ ราหู เปลี่ยนกันสดๆเลย <laughs> โอเค มา จะได้ผู้อ่านจะได้มีพลังงานในการเปิดว่าเอ้ย พลังงานวันอะไรนะคะ จริงๆก็ไม่เกี่ยวเท่าไหร่ แต่ก็มันเป็นเรื่องของพลังงานมา ทำสมาธินะคะ ทุกคนทุกท่านดูซิว่าเรื่องราวของจักรวาลเบื้องบนที่จะบอกผ่านผู้อ่านไปสู่ไพ่และไพ่จะเป็นสื่อกลางอะไรนะคะ ให้ตัวคุณกับจักรวาลของคุณครูรู้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ รวมไปถึง Higher Self ที่นำพาคุณมาฟังเรื่องอะไรในวันนี้นะคะ แล้วคุณก็จะได้กลับไปคุยกับ Higher Self คุณต่อว่าจะเอาอย่างไรต่อไปกับชีวิตดีมาให้ไพ่เป็นเพียงไกด์ไลน์แนวทางเป็นพลังงานโดยรวมไม่ต้องยึดติดเป็นส่วนตัวของใครนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่อันนี้ก่อนเป็น Oracle เพื่อเช็คพลังงานเป็นสำรับ Divine Abundance คือความอุดมสมบูรณ์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นพลังงานอุดมสมบูรณ์ ขอเช็คพลังงานของคุณสี่ใบรัวๆ จ่ายพลังงานมาผ่านเสียงผ่านคลิปผ่านการมองไพ่เลยนะคะ ขอสี่ใบรัวๆ พลังงานพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกอะไรคุณ Freedom โอ้ ว้าวอ่ะ Change อู้ Flow สี่ใบนี่พลังงานดีมาก ต้องลากเสียงอย่างนี้นะคะ Size อ่า มาดูซิ มาดูซิ ผู้อ่านจะได้รับสารอะไรลงมา อ่ะ สวมองค์กันนะคะทุกคน Freedom คือความอิสระ ความมีอิเอ่อเขาเรียกว่าอิสรภาพ คือไม่ใช่อิสระธรรมดา สมมุติว่าเรามีชีวิตที่มีแฟนมีพ่อแม่เออเราอยากมีอิสระส่วนตัว อันนั้นมันเป็นประมาณหนึ่ง แต่นี่คืออิสรภาพ คือมันยิ่งกว่าอิสระธรรมดา แม้ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษมันอันเดียวกันแหละ แต่อิสรภาพในที่นี้ทำไมผู้อ่านถึงต้องแยกอิสระธรรมดากับอิสรภาพ ดูนกสิคะ นกมันคือสัญลักษณ์ของอิสรภาพ ความเป็นเสรีแห่งชีวิตของเรา มันมากกว่าความเป็นส่วนตัวเนาะ privacy ความเป็นส่วนตัวอิสระแบบในเชิงความเป็นส่วนตัว แต่นี้มันคืออิสระของชีวิตเลยนะคะ I no longer want this firing of โอ้มองไม่เห็น เอาเป็นว่าเดี๋ยวอ่านให้แล้วแปลเลย อ่าโอเค สิ่งใดที่มันเคยบล็อกคุณอยู่เนี่ย เส้นพันธนาการมันจะบล็อก มันจะครอบ มันจะรัด มันจะผูกคุณไว้ ให้คุณปลดปล่อยมันด้วยตัวเองอะ่ะ คุณไม่ต้องรอใครมาตัดเชือก มาดึงกะละมังออก มาดึงกะลาออก มาดึงอะไรที่ครอบคุณไว้อยู่ มิติสี่เขาครอบเอาไว้อะอะไรก็ตามที่เรียกว่าครอบ คุณไม่ต้องรอใครมาเปิด คุณดันมันออกไปเลย พังมันออกไปเลย เพราะมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น คุณไม่ต้องกลัวอะไรเสียหาย เพราะมันเป็นพลังงานเชิงลบ ความทุกข์ คุณทิ้งมันไปเลย ปล่อยวางไปเลย ด้วยพลังงานเราไม่ทำร้ายใครอยู่แล้ว ปล่อยวางความทุกข์ ปล่อยการผูกมัดในจิตใจ ปมต่างๆ ปล่อยมันออกไป เดี๋ยวค่อยมาแก้ ตอนนี้ทลายมันออกไปก่อนนะ คุณจะต้องปล่อยมันออกจากตัวคุณ ชีวิตคุณ ปัญหานี้ จิตวิญญาณของคุณ ปล่อยและเดี๋ยวคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง พลังงานของคุณตอนนี้อยู่ในจุดของการที่จะต้องการอิสรภาพ หรืออยู่ในอิสรภาพแล้วเบื้องต้นนะคะ ไปแปลพลังงานเอาเองนะคะ แปลสถานการณ์เอาเองนะคะ เป็นเรื่องราวโดยรวม Change คือการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนี้นะคะ ในภาพคือพระแม่ลักษมีและเสือที่บ้านผู้อ่านก็มี แบบนี้เลยอะ่ะ อืม ปางนี้เลยนะคะ When the ego finally ในที่สุดคุณจะได้ค้นเจอ ถ้าใครยังไม่ค้นเจอแปลว่ากำลังจะถูกเปลี่ยนแปลงไปในเส้นทางการอิสระและค้นเจออีโก้อัตตาความทุกข์ความยึดมั่นถือมั่นที่เรามาวนเวียนว่ายตายเกิดเพราะอีโก้อัตตาเพราะความอวิชชาเพราะความอุปทานยึดมั่นถือมั่น ความหลงไหลหลับไหลต่างๆเนี่ยคุณจะได้ค้นเจอแล้วนะ หรือค้นเจออยู่ก็ตาม เนี่ยมันจะทำให้คุณหลุดจากการครอบงำ control บังคับ ครอบงำเพราะพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางเทพฮินดูเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายขาวนะคุณ บูชาสายขาวด้วยความรักความสะอาดความความปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เทพท่านชอบท่านจะประทานพรให้กับคนแบบนี้แต่ถ้าใครที่มูเตลูเราไม่ได้บูลลี่มูเตลูนะแต่มูเตลูคำแปลมันแปลว่าศาสตร์แห่งมนต์ดำแปลว่าอะไรอ่ะคุณใสไงมนต์ดำไงเออแต่เราเป็นมูเตลูแล้วเราก็ไม่ได้แปลกันบางคนแปลรู้อยู่แล้วต้องขออภัยแต่บางคนก็ไปหลงมูเตลูนึกว่าแปลว่าบูชาเทพไม่ใช่มูเตลูแปลว่าศาสตร์แห่งมนต์ดำเป็นภาษาที่นำเข้าส่งตรงมาจากอินโดนีเซียซึ่งมีมาไม่กี่ปีนี้เองมันเป็นศาสตร์ใหม่อะค่ะและเราก็เจอศาสตร์ใหม่อย่างเงี้ยนะคะมาทุกยุคทุกสมัยกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นปีมันก็เลยเป็นเรื่องที่สืบต่อกันมาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงสมมติสักสมมตินะสักสิบปีมีมูเตลูเดี๋ยวผ่านไปอีกร้อยปีคนก็จะเข้าใจว่ามูเตลูเป็นของดั้งเดิมนึกออกไหมเอออย่างเหมือนศาสนาพราหมณ์ฮินดูอ่ะเขาก็ต่อมาจากศาสนาพุทธที่เป็นไม่มีอะไรเลยไม่ได้บัญญัติอะไรที่มันยากเย็นไว้เป็นเรื่องง่ายๆธรรมชาติในโลก แต่พอมีศาสนาที่มันแปลงมาเรื่อยๆแยกและแปลงมาเรื่อยๆก็กลายเป็นเก่าแก่ระดับพันปี สามพันปีเท่าพุทธศาสนาคุณคิดว่ามันจะเหมือนเรื่องจริงไหมล่ะคะคุณคิดว่ามันจะเหมือนสิ่งที่ว่ามันเป็นบรรพบุรุษสร้างมาไหมแต่พอปัจจุบันนี้ยุคนี้กลายเป็นคนตื่นรู้เยอะตื่นรู้ทางด้านยุโรปฝรั่งพุทธคริสต์ตื่นรู้ในเรื่องอะไรแบบนี้เยอะตื่นรู้จิตวิญญาณเยอะเขาก็ไปศึกษาศึกษาแล้วเจอแก่นไงว่าแก่นจริงๆมันง่ายไม่มีอะไรเยอะ ไม่มีอะไรเลยมันคือว่างมันคือไม่มีอะไรมันคือธรรมชาติมันคือง่ายๆคือรักเมตตาให้อภัยแต่ไปปรุงแต่งไปแต่งปรุงไปปรุงแต่งแล้วแต่งปรุงมาจนเยอะแยะเพิ่มพูนเยอะไปหมดเยอะแยะไปหมดนะกลับมาที่การบูชาเทพบูชาด้วยความรักความเมตตาจงรักภักดีกับพลังงานศักดิ์สิทธิ์ แต่ไม่ได้จงรักภักดีแบบเป็นทาสแต่จงรักภักดีและเอาพลังงานมาพัฒนาตัวเองท่านก็ชื่นอกชื่นใจแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะคะเลียนแบบท่านไปเลยท่านมีความรักความเมตตาความซื่อสัตย์ความมีศีลธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเลียนแบบท่านไปเลยค่ะไม่บาปไม่กรรมท่านไม่ว่าหรอกพระพุทธเจ้าเลียนแบบท่านไปเลยตื่นรู้ปฏิบัติดีสายกลางเมตตาให้อภัยพรหมวิหารสี่ self love รักไร้เงื่อนไขคือศัพท์เดียวกันหมดแค่ต่างภาษา นะทีนี้พอเราค้นเจออีโก้อัตตาความยึดมั่นถือมั่นกรอบต่างๆได้เราก็จะแก้ปมที่มันครอบมันรัดเอาไว้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง พอเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วไงต่อ flow ไงคะไหลลื่น แม้ว่าจะเจออุปสรรคก็แก้อุปสรรคอย่างไหลลื่นแม้ว่าจะเจอทุกข์ก็เข้าใจทุกข์แบบไหลลื่นไม่จมและเนี่ยเหมือนปลาอะไรปลาโลมานะ allow me divine อนุญาตให้ฉันเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงได้อนุญาตให้ฉันได้รับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เพื่อที่จะ to move with the flow allow me divine to move with the flow อนุญาตให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนำทางให้ฉันไหลลื่นไปกับชีวิตจริงๆ ชีวิตที่มีความสุข รู้ทุกข์รู้สุข เจอทุกข์เจอสุขแก้ไขได้ ให้มันเป็นแบบนี้ ให้มันทางสายกลางสมดุล เบาสบาย flow ไหลลื่นไป and respond with calmness and peace และก้าวเข้าสู่ความใจเย็นนุ่มสงบ และสุขสงบในที่สุด ใบที่สี่ พลังงานของคุณ signs สัญญาณ สัญญาณที่จะ guideline แนวทางให้กับคุณ นั่นก็คือ instinct instinct คือสัญชาตญาณแท้ๆลึกๆ อันแรกๆของคุณ instinct ส่วน intuition เนี่ย จะเป็นสัญชาตญาณในเชิงของการที่เราคิดภาพ เราใช้ sense ส่วน sense sense ก็คือสัมผัสที่หก การรับรู้ การสัมผัสถึง การเอะเอะใจ นั่นคือ sense แต่ intuition คือการหยั่งรู้ หยั่งรู้ในเรื่องที่เกิด ในเรื่องที่รู้ ในเรื่องที่เป็น มันหยั่งรู้อะนะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่ใช่ไปถึงขั้นหยั่งรู้ทำนายทายทัก พอเป็น instinct instinct คือความมั่นใจ จิตเดิมแท้ของคุณในสัญชาตญาณที่ลึกที่สุด ความหมายเดียวกันหมดแหละ แต่มันก็แตกบิดไปมาในเชิงบวก บิดเชิงบวกนะ ไม่ใช่บิดหลอกลวงเชิงลบ บิดไปมานิดๆหน่อยๆ แต่คือเรื่องเดียวกันนั่นคือจิตวิญญาณและพลังงาน Instinct are the message Instinct สัญชาตญาณเชิงลึกของคุณเนี่ย จะคือส่ง คือข้อความดีๆ คือสัญญาณดีๆ คือข้อความที่แท้จริงที่มาจาก inner divine Instinct are the message from the inner divine สัญชาตญาณของคุณ คือข้อความสัญญาณและข้อความจริงๆ ข้อเท็จจริงแห่งชีวิตของคุณที่มาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในของคุณ เออ มันลึกระดับนั้นเลย และลึกระดับจักระ heart จักระเนี่ยคือ instinct ละ พอเริ่มมาเป็นจิตใจเป็น mind เนี่ย จะเริ่มเป็น intuition ละ พอ mind intuition เนี่ย เป็นเซนส์สัญชาตญาณ การหยั่งรู้ละ มันก็จะมาเป็นเรื่องของมโน มโนปรุงแต่งก็จะเริ่มเป็น sense ละ sense ก็อยู่ระหว่างความเป็นจริงกับการปรุงแต่งนะคะคุณ มันมันลึกมากต้องศึกษาให้ถึงแก่น แก่นในแก่นไปเลยอะแก่น แก่นให้แบบรู้แจ้งแทงตลอดได้นะ เพราะฉะนั้นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเข้ามาสู่คุณ เข้าสู่ instinct ของคุณนะคะ intuition ของคุณ sense สัญชาตญาณของคุณอะไรก็ตามจนเข้ามาสู่จิตใจของคุณ เป็นตัวตนของคุณในการเผยแพร่ออกไป เราจึงต้องย้อนสอนไง กลับมาดูตัวเอง มาดูจิตวิญญาณตัวเอง มาเชื่อมต่อ higher self มาเชื่อมต่อ instinct intuition ตัวเอง มาเชื่อมต่อที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือจิตวิญญาณเดิมแท้ของคุณ อืม นี่คือพลังงาน ว้าว พลังงานนี่ก็ยาวได้ขนาดนี้เลยค่ะ อลังการจริงจังมากนะคะ มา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 ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณด้านพลังงานไปแล้ว คุณต้องเป็นเช่นนั้น คุณต้องทำเช่นนั้น ไม่ใช่การบังคับ แต่มันเป็นการที่ทำแล้วคุณจะดีขึ้นโล่งโปร่งเบาสบายขึ้น เปลี่ยนแปลงขึ้น ในการกระทำ action ของคุณเองผ่านพลังงานของคุณเชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาดูเรื่องราวบ้าง เรื่องราวจากสำรับเดิมก่อนเดี๋ยวเราจะไปทาโร่ ดูเรื่องราวของคุณ surrender ยอมจำนนศิโรราบ ยอมแพ้ในเชิงบวก ยอมแพ้ในเชิงลบก็คือพอแพ้แล้วอ่อนแอแล้วไม่ไหวแล้วไม่อยากทนแล้วไม่อยากอยู่แล้วนั่นคือแพ้แบบนั้นเราไม่เอา นะมันเป็นการด้อยค่า เป็นการทำลาย เป็นบล็อกจักระที่สองจักระที่หนึ่งเราจะ surrender ในการภาคภูมิใจในความทุกข์นี้ ในการตื่นรู้นี้ ในการเกิดมานี้ฉันยอมจำนนแล้วว่าฉันเป็นภาชนะของจิตวิญญาณ ฉันยอมจำนนแล้วว่าฉันต้องตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ฉันยอมศิโรราบให้กับความดื้อของตัวเองแล้ว ให้จักรวาลนำทางจัดสรรแล้วศิโรราบแบบนี้ ยอมจำนนแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวอ่านฮะ sometimes learning to surrender คุณจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการ surrender การศิโรราบ เรียนรู้ว่ามันไม่ใช่การพ่ายแพ้ มันไม่ใช่การอ่อนแอแพ้ไป แต่มันเป็นการที่คุณสามารถที่จะรู้สึกว่าคุณเนี่ย ลุกขึ้นมาได้ เรียนรู้เรื่องของอีโก้อัตตาของคุณ นี่คือแปลจากคำศัพท์เลยนะ แต่ผู้อ่านขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษแล้วแปลอีกรอบ ก็อ่านไปแปลไปเลย <laughs> ก็คือเรียนรู้จากอีโก้เนี่ย the ego learns what's hardest to stop อ่ะคุณจะต้องหยุด ในสิ่งที่มันยากแค้นทุกข์ทรมาน เรียนรู้อีโก้อัตตาของคุณ เพื่อที่จะพัฒนาและควบคุมให้ชีวิตของคุณเนี่ยทำงานร่วมกับจักรวาลนะคะอืม เรื่องราวดี True Offering นกมาอีกแล้ว โอ้ ใบนี้ออกซ้ำนะคะ สับไปด้วยพูดไปด้วยใบนี้ออกซ้ำทรายสัญญาณ instinct สัญชาตญาณของคุณ ข้อความของคุณจะมาจากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหลสู่ instinct สู่จิตใจและความรู้สึกนึกคิดจนถึงความรู้ในทางด้านความคิดสมองของคุณ จนออกมาเป็นความเข้าใจในการเป็นมนุษย์ของคุณ มันจะไหลมาเป็นลำดับชั้น นะคะใบที่สองนี่คือ true offering การถูก support สนับสนุน การที่คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของสัจธรรมความจริง ความเป็นจริงอันสูงสุดของจักรวาลของโลกของการเป็นมนุษย์ ของการวนเวียนว่ายตายเกิดนะเพื่อที่คุณจะได้ ถูกผลักดันจากจักรวาล ถูกส่งเสริมจากจักรวาลนะคะ แล้วก็กลับมาเป็นความรักให้ตัวเอง กลับมาเป็นความรักให้กับโลกใบนี้ทำงานภารกิจความรักให้กับจักรวาล มาเป็นความรักให้กับ ชีวิตตัวเองและโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นแค่วงจรเล็กๆของคุณ หรือจะเป็นระดับไหนก็ตาม แต่คุณต้องทำให้โลก หรือจะเป็นแค่ระดับต้นไม้ใบหญ้า grounding ให้กับตัวเอง นี่ก็ถือว่าให้ความรักแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวพลังงานมันจะแพร่กระจายไปเอง แต่ถ้าคุณจะมาทำโปรเจกต์ใหญ่เป็นภารกิจกับผู้คนนั่นก็ยิ่งดีไปกันใหญ่ แต่ต้องทำให้มันถูกทิศถูกทางถูกกฎของจักรวาลด้วยนะคะ โอเค นี่คือเรื่องราว ของไพ่สำหรับนี้มาดูทาโร่กันบ้าง ทาโร่ อยากจะบอกอะไรคุณ จ่ายพลังงานมาเลยนะคะ ทำพลังงานมาที่คลิปที่เสียงผู้อ่านหรือที่การมองไพ่นี้นะคะ หรือถ้าใครนอนฟังหลับตาอยู่ก็ทำผ่านเสียงผู้อ่านนึกเสียงได้เลย ไม่เคยเห็นหน้าก็นึกเสียงกันไป นะคะโฮโลแกรมเป็นตัวบุคคลได้เลยนะคะ Ten of <laughs> Ten of Ten of Pentacles สิบเหรียญและหนึ่งดาบ โอ้ ความสำเร็จสุขสมบูรณ์ของคุณ การเปลี่ยนแปลงที่คุณจะตื่นรู้พัฒนามาอย่างที่ไพ่ Oracle เบื้องต้นพูดไป เปลี่ยนแปลงมาแล้ว ปลดล็อกปลดปมแก้กรรมมาแล้ว นะคะคุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ คุณจะได้เริ่มต้นเรื่องราวของความคิดดีๆ ความคิดใหม่ๆ เพราะความคิดดีๆ ความคิดใหม่ๆนะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ คุณจะได้เริ่มโอกาสเริ่มต้นใหม่นะหนึ่งดาบ ในการสร้างเนื้อสร้างตัว คุณจะกลับมามีความสุขสมหวังได้อีกครั้ง คุณกำลังคิดภาพอยากมีความสุขสมหวัง ไม่ว่าจะเป็นที่เคยเป็นแบบในอดีต หรืออยากจะเป็นที่ดีกว่าในอดีต คุณจะได้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่และได้ออกเดินทางด้วย ถ้าใครคาดหวังอะไร ใครตอนนี้กำลังหยุดชะงัก ชะงักการเดินทางการรอคอยอะไรบางอย่างนะคะ ก็ปล่อยให้มันชะงักไปก่อน เพราะมันเป็น soul plan ของคุณ มันเป็นหนึ่งในการที่จะคุณได้เริ่มต้นใหม่ คุณไม่ต้องแบบเครียดกับการหยุดชะงักรอคอยว่างงานตกงาน มันจะต้องเป็นจุดที่คุณจะต้องหยุดตกงานเครียดทุกอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ เหมือนที่ไพ่ก่อนหน้านี้บอกว่าคุณจะต้องเรียนรู้กับอีโก้อัตตา คุณจะต้องเรียนรู้กับการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณเพื่อพัฒนาชีวิตของคุณออกเดินทางครั้งใหม่ เพราะว่าไพ่การเริ่มต้นใหม่ ไพ่การออกเดินทาง ไพ่การสมหวังในการมีชีวิตสมบูรณ์ของคุณขึ้นมาสามใบแรก น้อมรับไปเลยนะคะ และอีกใบ Three of Cups การช่วยเหลือจากสังคมผู้คนกลุ่มคนการงาน บริษัท ห้างร้าน หรือจิตวิญญาณ หรือโซแพนของคุณ หรือครอบครัวของคุณนะ เป็นอะไรก็ตามที่เป็นผู้คน กลุ่มคน สองคน สามคน หรือกลุ่มคนใหญ่ ลูกศิษย์ลูกหา หรือลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมงาน หรือเพื่อนร่วมชั้นเรียน ใครเรียนอยู่ก็อาจจะเป็นเพื่อนอะอะไรบางอย่างที่เป็นกลุ่มคน คุณจะได้กลับมา เจออีก คุณจะได้กลับมาพบปะคุยงานดิวงานใหม่ มีสังคมอาจจะสังคมเดิมแต่พวกเขาพัฒนาตื่นรู้ในแบบของเขาแล้วดันกลับมาจูนกันติด นะคะ สิ่งใดที่เป็นสังคมที่ไม่ดีไม่เหมาะกับคุณจะถูกขจัดออกไป นะคะ จะเป็นคนเดิมก็ได้สังคมเดิมที่พัฒนาของเขามาแล้วกลับมาเจอกันอีก หรือจะเป็นสังคมใหม่จริงๆที่ได้ตื่นรู้ไปด้วยกัน แต่แนวโน้มนะคะ คนเราอ่ะมักจะเจอทั้งสองแบบ อืม ก็เตรียมเช็คให้ดี เช็คให้ดีว่าเป็นบททดสอบเอาคนเก่าๆมาทดสอบกิเลสอัตตาความโลภของเรา หรือเป็นคนเก่าๆที่กลับเข้ามาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนแปลงแล้วเข้ามานะคะ เพื่อที่จะมาจอยกันในทางโลกทางชีวิตมนุษย์ คุณจะได้เจอคนชักนำกัลยาณมิตรกลับเข้ามาชักนำคุณ มีความสุข มีการทำงาน มีการพัฒนาจิตใจชีวิตนะคะ Strength ความเข้มแข็งแข็งแกร่ง ความกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งที่เคยไปเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพศสภาพใดก็ตาม พลังงานใดก็ตาม คุณเคยไปบุกป่าฝ่าดงอู้ไปรบราฆ่าฟัน ไม่ต้องถึงขั้นฆ่าฟันจริงๆ เป็นการเปรียบเปรยไปรบราฆ่าฟันออกป่า บุกกษัตริย์ร้าย ตื่นมาฝันร้ายนอนอีกก็ฝันร้าย อะไรก็ตามที่คุณแบบสู้มาเหลือเกินอะนะคะ คุณจะได้เป็น strength ทั้งคุณเป็นคุณผู้ฟังจะเป็นหญิงชายนะคะ ชายจริง ชายจริงหญิงแท้หรือไม่แท้หรืออะไรอย่างไรก็ตามนะ คุณเคยผ่านบทนี้มาทั้งนั้นแหละ บทที่เป็นเนี่ย คนบุกป่าฝ่าดงนะคะ คนดูที่เหมือนอ่อนแอแต่สู้ได้สู้ได้มาตลอด เนี่ยสุดท้ายวันนี้คุณก็ได้ตื่นรู้ คุณกำลังรอคอยโอกาสใหม่ๆ คุณกำลังตื่นรู้ได้สำเร็จแล้วนะคะ สิบเหรียญเมื่อสักครู่อาจจะเป็นการตื่นรู้เข้าสู่กระบวนการการตื่นรู้รอโอกาสใหม่ๆ เริ่มต้นการเดินทางจิตวิญญาณก็ได้ เพราะไพ่ Strength เป็นไพ่ infinity ความไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ และเป็นเรื่องของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ และความเข้มแข็งนะคะ ทางด้านจิตวิญญาณได้ด้วยธาตุไฟ ว้าว ไม่กลัวแล้วต่อจากนี้นะคะ คุณจะได้พลังงานพิเศษจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ พลังงานเบื้องบนของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือเชื่อมั่นศรัทธา หรือจะเป็นพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวคุณเองเชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง คุณจะไม่กลัวอะไรอีกต่อไป เด็กถือดาบคนนี้ ที่ดูเป็นเด็กโตเด็กหนุ่มเด็กหล่อด้วยนะคะ คุณทุกคนทุกท่าน ไม่ใช่เด็กน้อยนะ แต่ข้างๆกันเป็นห้าไม้เท้า เป็น เป็นภาพของเด็กน้อยที่กำลังต่อสู้เล่นกันหรือสู้กันหรือเล่นกัน เดี๋ยวเรามาดู แล้วดูพลังงานนี้กัน เด็กถือดาบใบนี้เติบโตขึ้นแล้วไม่ใช่เด็กดื้อ ไม่ใช่เด็กซน ไม่ใช่เด็กไม่ตื่นรู้แล้ว คุณเป็นเด็กที่พัฒนากายภาพตัวตนจิตวิญญาณของคุณมาระดับหนึ่ง แม้ว่าในชีวิตจริงกายภาพของคุณมันก็เหมือนเดิม คนเดิมอาจจะแก่ขึ้นด้วยซ้ำ อาจจะโตขึ้นด้วยซ้ำ อาจจะรอเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปด้วยซ้ำ แต่จิตวิญญาณของคุณเหมือนกลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง เป็นสาวอีกครั้ง เป็นคนแกร่งอีกครั้งนะคะ หรือจิตวิญญาณของคุณที่ตัวจริงของคุณยังไม่ได้อายุมาก คุณก็เป็นคนที่เติบโตขึ้นทางด้านจิตวิญญาณนะ เดี๋ยวเรามาดูห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้านี้ขัดแย้งต่อสู้ฝ่าฟันกับอะไร พลังงานไพ่เด็กแต่พลังงานสู้กับอะไร โอ้ เป็นพลังงานที่ต่อสู้กับจิตใจตัวเองนะคะ passion ตัวเอง ที่มันเคยวุ่นวายสับสนอ่อนแอแพ้ไปได้กลับมาเป็น strength ได้กลับมาเป็นเด็กที่เติบโตขึ้นนะคะ และเป็นคนที่พิจารณาตัวเองได้ สะกดอารมณ์ตัวเองได้นะคะ คิดพิเคราะห์ใช้ความคิดในด้านอารมณ์ อ่า งงไหม คือเราคิดในด้านที่จะควบคุมอารมณ์ อารมณ์ของคุณก็จะถูกควบคุมด้วยความคิดบวกของคุณ ความคิดเย็นๆของคุณ ความคิดดีๆของคุณ อารมณ์ของคุณก็จะไม่ร้อน ฟีลก็คือการที่จะต่อสู้เข้มแข็งมาแกร่งแบบ strength อะ แต่ดันเป็นแกร่งที่ดูเหมือนจะร้อน เหมือนสิงโต เหมือน strength เหมือนพลังงานธาตุไฟ แต่เป็นการที่เติบโต เป็นการที่นิ่งสุขุม อบอุ่นในจิตใจ นะคะ ราชาถือถ้วย สงบนิ่งนะคะ ไม่เป็นผู้ใหญ่ที่ดุ ไม่เป็นคนที่เพิ่งเติบโตแล้วเกรี้ยวกราด ไม่เป็นคนที่เข้มแข็งมาแล้วมีอีโก้ แต่มันมีความ soft เพราะราชาถือถ้วยเป็นพลังงานถ้วย พลังงาน feminine อยู่แล้ว พลังงานหยินอยู่แล้วนะคะ ต่อให้เป็น Strength เป็น Strength ที่เป็นพลังงานหยิน เป็นพลังงานของความ ความอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ โอ้โห ราชาถือดาบ เด็กถือดาบ ราช ราชินีถือดาบ ราชาถือถ้วย เป็นพลังงานของคุณพ่อคุณแม่ก็ได้ หรือจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณก็ได้ เป็นคู่ soulmate ก็ได้ คู่บุญคู่บารมีกันนะคะ หรือจะเป็นคู่มิตรกันก็ได้ที่เป็นระดับจิตวิญญาณราชา เป็นราชาที่เป็น masculine นะ คุณจะเป็นหญิงชายคุณเป็นราชาได้หมด แต่เป็นพลังงาน masculine คือคนแกร่งเข้มแข็ง หญิงชายที่แกร่งเข้มแข็ง แต่สงบจิตใจเป็น ดูแลจิตใจตัวเองเป็นนะคะ และเป็นราชินีถือดาบ คือเป็นราชินีที่เป็นพลังงาน feminine พลังงานอ่อนโยนอ่อนไหว แต่แกร่งเพราะถือดาบ ความคิดของคุณเฉียบแหลมเฉียบคม มีความ มีความฉลาดและมีความที่มั่นคงในความคิดและตั้งหลักในความคิดได้ ความรู้สึกก็จะเป็นระดับราชา เออ ดีนะคะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้มีคู่ก็ตาม นะ แต่พลังงานของคุณเป็นแบบนี้ แต่ถ้าคุณเป็นคู่ด้วยแสดงว่าคุณมีภารกิจคู่กันอยู่แบบนี้ เป็น soulmate นะคะ เพราะเป็นพลังงานคู่ที่เป็นคู่ support เป็น soulmate แน่นอน ไม่ใช่ twin ray ไม่ใช่ twinflame เจ็ดดาบ คุณจะได้ออกจากสิ่งที่คุณเบื่อหน่าย คลายเซ็ง คุณจะได้ออกจากสิ่งที่คุณไม่อยากอยู่แล้วมันอึดอัดมันผิด มันทำแล้วรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีผิดกฎหมายผิดไม่ดี คุณจะได้ออกจากสิ่งนั้น มาเป็น Hierophant ได้กลับเข้าสู่ตัวตนที่เป็นตัวเองอย่างแท้จริงสงบอย่างจริงๆนะคะ ได้คุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้อยู่กับตัวเอง ได้กินได้นอนในแบบที่ตัวเองต้องการ ได้ทำสมาธิได้ปฏิบัติจิตวิญญาณ ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมในเป็นชีวิตที่คุณต้องการจริงๆนะคะ อ่ะ สุดท้าย สิ่งใดที่เคยเลือกเลือกไม่ได้สับสนคลางแคลงใจ เดี๋ยวจะตัดสินใจได้ คุณจะกลับมารักตัวเองได้เป็นสมดุลในความคิดตัวเองได้เป็นนะคะ แล้วก็พัฒนา ปัญหาชีวิตต่างๆ คุณจะแก้ไขได้ คุณจะไม่ต้องไปนั่งเลือกลังเลสงสัยอะไรนะคะ ขยาย ใช่ จะเป็นเด็กถือเหรียญ คุณจะมั่นใจมากขึ้น คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้น และจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวล ที่คุณจะได้วิ่งหนีออกจากอะไรบางอย่าง มาเป็น The Emperor Temperance และทุ่มเทตั้งมั่นตั้งใจ คุณจะเป็นคนที่ เป็นผู้นำคนได้ในอนาคต กลับมาเป็นผู้นำอีกครั้ง ถ้าเคยเป็นผู้นำอย่างดีแล้วแต่ล้มไปนะคะ มีชีวิตที่ล้มไป คุณจะกลับมาเยียวยาจิตใจตัวเองเติมเต็มตัวเอง แล้วกลับมาพัฒนาตัวเอง จนเป็น The Emperor ได้อีกครั้ง เป็นผู้นำที่ใจดีไม่ดุดันไม่เกลี้ยกล่อมคุณจะเป็นผู้นำที่ลูกน้องรัก สั่งการเป็นบริหารคนเป็น เพราะมี temperance มีความพอประมาณ มีความรู้ถูกเอ่อมีความรู้ถูกผิด รู้ทุกสุขนะคะ แล้วก็รู้ว่าสิ่งใดที่คุณควรจะเบา สิ่งใดที่ควรจะตรงนะคะ คุณจะเป็น temperance และแปดเหรียญ คุณจะพัฒนาศักยภาพตัวเอง พัฒนาการตื่นรู้และชีวิตมนุษย์ของคุณได้อย่างดีขึ้น ได้อย่างเพิ่มพูนดีขึ้นนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้คุณโชคดีทำภารกิจได้ปังๆสำเร็จทุกๆวันทุกๆปัจจุบันขณะจิตนะคะ สวัสดีค่ะ